สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวนะครับ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นเดือดเลยนะครับ ก็คือว่าทางพ่อของน้องซันนะครับ เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์นะครับ พี่น้องโพสต์อีหยังนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเว้าแล้วกะ เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ พ่อน้องซันฟาดทันที หลังน้องซันโดนทัวร์ลง เพราะทำสิ่งนี้หน้าเวที เอฟ ซี ลั่น ไม่มีใครสอนเหรอ ป๊าดพี่น้อง แม่นน้องซันเฮ็ดอีหยังน้อคือว่าโดนทัวร์ลงนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังนะครับกาคือว่าแบบนี้นะครับ ได้มีทางเพจข่าวเพจหนึ่งพี่น้อง เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์นะครับ ซึ่งเป็นการโพสต์นะครับตำหนิเพจข่าวที่เป็น เอฟ ซี ของทางบอสบิ๊กนั่นแหละครับ เพิ่นบอกว่าเพจข่าวเพจนี้นะครับ ชี้นำนะครับให้ เอฟ ซี นะครับไปบูลลี่นะครับทางน้องซันนะครับ หรือว่าทางคุณแพรวพราวนะครับ ซึ่งเพิ่นบอกว่าเพจข่าวเพจนี้เฮ็ดให้คนมาแซะมาดานะครับ คุณแพรวพราวแล้วก็น้องซันนะครับ แล้วก็เป็นการเอาข้อความนะครับที่ทาง เอฟ ซี นะครับได้มีการตำหนินะครับทางน้องซันนะครับ ว่าการแสดงหน้าเวทีเนี่ยบ่ผ่านบ่ว่าที่เป็นการแต่งตัวการเต้นการแสดงหรือว่าการ entertain ประมาณเนี่ยพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์นะครับที่เพิ่นเอามาแปะไว้นะครับว่า เอฟ ซี นะครับตำหนิน้องซันแบบใดแน่นะครับ เอฟ ซี ท่านแรกพี่น้องท่านนี้บอกว่า ไม่มีคน train เรื่องการแต่งตัวให้เหลือนะครับ มองว่าการแต่งตัวนี่บ่ผ่านประมาณนี้พี่น้องนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ท่านต่อมาบอกว่าม่วนมองใดวะนะครับ ก็บอกว่ามันบ่ม่วนนะครับนะครับแล้วก็ข้อความต่อมานะครับ เอฟ ซี ท่านนี้นะครับเพิ่นคอมเมนต์เพิ่นบอกว่า นักร้องงานกีฬาสีโรงเรียนนะครับแล้วท่านต่อมานะครับท่านนี้คอมเมนต์ไว้นะครับเพิ่นบอกว่าฟรีก็ไม่ไปดูไม่ชอบนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกเลยพี่น้องคนมักกะมีนะครับคนบ่มักกะมีนะครับ แต่ว่าเพิ่นเอาคอมเมนต์ที่ว่าทาง เอฟ ซี บ่มักบ่ชอบนะครับ มาลงนะครับ แล้วท่านต่อมาก็บอกว่า เต้นคือขี่กระเดียนตายแดดนี่นะครับ อันนี้คือเป็นคำตำหนินะครับนะครับผม แล้วก็ท่านต่อมานะครับ เพิ่นก็บอกว่า ผู้จัดการเขาบ่มีเทรนในการแต่งตัวให้มันทันสมัย หรือให้เข้ากับสมัยติเหือนะครับ เมาปานใดก็บ่เต้นก็อ่าขอไปครับ เมาปานใดก็เต้นบ่ออกเด้อถ้าอยู่หน้าฮ้านนั่นนะครับก็หลายๆคนนะครับนะครับ บอกว่าน้องซันนี่คือการเต้นนะครับกับบ่ผ่านนะครับ การแต่งตัวกับบ่ผ่านประมาณเนี่ยพี่น้องนะครับ เพิ่นก็เลยเพจข่าวเพจนี้ก็เลยเอาไปลงนะครับนะครับ บอกว่าเพจนะครับของทางฝั่ง เอฟ ซี บอสบิ๊กนะครับพี่น้องนะครับไปลงข่าวเพื่อให้น้องซันนะครับโดนแซะโดนด่าประมาณนี้ หลังจากนั้นเนาะครับทางพ่อของน้องซันเพิ่นก็เห็นเพิ่นก็ได้มีการแชร์นะครับ แชร์ข้อความนี้ออกไปนะครับ แล้วทางพ่อน้องซันเราก็เลยโพสต์แบบนี้พี่น้องนะครับเพิ่นโพสต์ว่า แค่อยากจะวิจารณ์สิ่งที่คนอื่นทำ เพราะมันเป็นงานอย่างเดียวที่เขาคิดว่าตัวเองทำได้ดีนะครับ อันนี้หมายถึงเพื่อนฟาดกับเพจข่าวนะครับผมนะครับ ที่ว่าที่ไปลงข่าวให้น้องซันถือว่าประมาณเนี่ยพี่น้องบอกว่าแค่อยากซีวิจารณ์ซื่อๆเพราะมันเป็นสิ่งที่เพื่อนที่เขาเฮ็ดได้ดีประมาณนี้พี่น้องนะครับ แล้วก็บอกว่าเขาจึงหาโอกาสวิพากษ์วิจารณ์และโต้แย้งนะครับ ผู้อื่นอยู่เสมอเสมอนะครับ เพื่อให้ตนเองได้แสดงความสามารถจะได้รู้สึกมีคุณค่ากับเขาขึ้นมาบ้างนะครับ กับความหมายนะครับ ก็บอกว่าเพจข่าวนะครับ ที่ลงข่าวน้องซันนะครับ ที่ให้ถือด้านะครับ ก็บอกว่าความสามารถเขาก็คือว่าการวิพากษ์วิจารณ์นี่แหละเขาสิได้มีคุณค่าขึ้นมา เขาก็เลยจ้องที่สิวิจารณ์ประมาณเนี่ยพี่น้องนะครับ เรียกได้ว่าพ่อน้องซันก็ฟาดกลับเบาๆนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดในเรื่องนี้ก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้เด้อครับผมนะครับ น้องซันนะครับ โดนทัวร์ลงนะครับ โดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการแต่งตัว การแสดงหน้าเวที รวมถึงการเต้นด้วยนะครับ หลายๆท่านก็บอกว่าบ่มีคนเทรนให้ตีบ่มีคนบอกตีนะครับบ่มีคนสอนตีว่าต้องเต้นจังใดหรือว่าต้องแต่งตัวจังใดประมาณนี้ อันนี้เป็นมุมมองของทาง เอฟ ซี ที่เพิ่นวิพากษ์วิจารณ์นะครับ พี่น้องนะครับ แต่ว่าคนมักก็มีนะครับ คนชื่นชมก็มีคือกัน ประมาณนี้ครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ